สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะ วันที่ถ่ายคลิปเช้าวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เมื่อคืนคืนของวันเสาร์ฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ จนถึง หกโมงเช้าของวันอาทิตย์ค่ะ พอเกือบเกือบเจ็ดโมงฝนก็หยุดให้พ่อค้าแม่ค้าได้ขายของกันแบบ เอ่อ สบายๆนะคะ ลูกค้าก็มากันคึกคักค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ค่อยมีคนมาซื้อของมาจับจ่ายสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเมื่อวันเสาร์จะเป็นวันสารทจีนเป็นวันไหว้ค่ะของพี่น้องชาวจีนนะคะ เช้าวันอาทิตย์มาขายของก็คิดว่า เอ่อ จะไม่ค่อยมีคนมากมายเท่าไหร่ค่ะ แต่ผิดคาดนะคะ ลูกค้ามากันคึกคักเลยค่ะ ผักก็ขายดิบขายดีนะคะ
เลือกเลย ชอบใจอะไรเลือกเลยพี่ ไม่แพงพี่โคตรแพง
คุณได้รับปล่อยปลาได้นะถุงละห้าสิบบาทนะทำบุญได้นะครับ เดี๋ยวจองมันดาราครับมีปลาปล่อยนะทำบุญมาได้นะครับถุงละห้าสิบบาทนะ
เอาดิ น้ำตาลพริกมีแล้ว เดี๋ยวรับอะไรมั้ยจ๊ะ ไม่แพงจ้ะ
ปล่อยปลาได้นะครับถุงละห้าสิบบาทนะทำบุญมาได้นะครับเอาขวามือนี่มีตู้สินะทำบุญ
ผักปลูกเองค่ะ สดใหม่เลยจ้ะ สิบบาทจ้า ขอบคุณนะคะ
เราจองมาตลาดครับมีปลาปล่อยนะทำบุญมาได้นะครับถุงละห้าสิบบาทนะ
ไม่ใช่บอกนะ โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปล่อยปลาได้นะครับถุงละห้าสิบบาทนะทำบุญมาได้นะครับ
สิบบาทจ้า
เปล่า เอามา เอาเลือกเลย
ค่ะ
เปิดแมสแล้วบีบ
เราเคยไปซื้อไง
ดมกลิ่นก่อนได้ บีบดมกลิ่นก่อน เราบีบไปเยอะหน่อยนะเพราะบีบหลายคนแล้ว
ผักปลังค่ะผักปลังยอดแดง
แค่กินก็บอกได้เปรี้ยวหวาน
สุดท้ายดูก่อนนะคะ
แต่หวานรสหวาน
อันนี้ผักปลังยอดขาวค่ะจะยอดใหญ่ ดูก่อนค่ะผักปลอดสารนะคะ อันนี้ผักปลังยอดแดงค่ะเออสรรพคุณสรรพคุณเหมือนกันค่ะแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นพันธุ์โบราณ
เลือกมาเลยนะ
ขอบคุณค่ะ ดอกแค่สิบบาทเองค่ะ
ปลาได้เลยครับถุงละห้าสิบบาทนะทำบุญมาได้เลยครับ
สดใหม่จากสวนเลยค่ะปลอดสารนะคะ
หวานเจี๊ยบหวานกับน้ำตาล
ผักติ้วค่ะเหลือสองถุงสุดท้ายค่ะ
มีร้อยยี่สิบเจ็ดเอาร้อยยี่สิบห้าพอ
ดูก่อนนะคะ ผักปลอดสารค่ะ
ใครกินหวานมาจัดเลย น้ำตาลเรียกพี่อ่ะ
สิบบาทค่ะ วันนี้ หลังจากสารทจีน เก็บผักมาน้อยค่ะ
หนึ่งสองห้านะพี่
จะทำด้านในได้เลย
หนึ่งพันห้าจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
นะ จะบองจะบองนะครับพี่จะบองนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
นี่จะบองนะครับจะบอง
ยี่สิบจ้ะตัวยี่สิบ
สดใหม่เลยค่
อร่อยๆนะพี่
บวบโลละยี่สิบห้าจ้ะ
ะ
พี่เอาไหม
พริกทรงเครื่องสามรสมีนะจ๊ะเผาทรงเครื่องสามรสมีนะจ๊ะจะบองมีนะครับ
ต้มจ้ะ มันคือต้มจ้ะ ที่เลือกมา
จะบองจะบองพี่จะบองจะบองถ้าเก่าเท่าเดิมเลย
อ่อนทุกลูก ลูกไหนไม่อ่อนเราไม่ขาย
ผักปลอดสารค่ะ
เหลือแค่นี้ครับ
ผักปลอดสารนะคะ ผักติ้วเหลือถุงสุดท้ายค่ะสิบบาทค่
ยี่สิบบาท
จะบองจะบองนะ
ะ
พอนะมีอะไรอีกไหม
ครับ
เอาหกเจ็ดแปด
ยอดแคร์ค่ะสิบบาทจ้ะ
อะไรอีกไหม ตัว
เอาอะไรก็ได้ครับปล่อยปลา
ร้อย
อะไรคะอันนี้นะคะ
ได้นะถุงละห้าสิบบาทนะทำบุญมาได้เลยครับ
ผักปลังค่ะผักปลังยอดแดง ค่ะผักติ้วหนึ่งถุง
ร้อยห้า
ขี้เหล็กเหลือสองกรัมสุดท้าย
สองสี่หก หกสิบบาทร้อยหกสิบบาท
ปล่อยปลาได้นะถุงละห้าสิบบาทนะทำบุญมาได้เลยครับ
สแกนได้เลยจ้ายกมาสแกนเลย
เราหมดก็กลับบ้านไปได้เลยเนี่ย
บาทค่ะ วันนี้เก็บผักมาน้อย
หนึ่งพันหกร้อย
บองนะคะ
กลัวว่าจะไม่มีคนมาเดินเยอะ ขอบคุณค่ะ
เห็นบอกมี
มีแล้วมีแล้วแม่
งานบวชมีหน้าข้างหลัง
นี่นี่นี่เดี๋ยวถือของก่อน
จะบองจะ
กุ้งมาด้วย อยู่ดีอยู่ดี อยู่ดีข้าวผัดกุ้งอ้าวข้าวผัด
ยี่สิบใช่ไหมค่ะอันนี้อะไรอ่ะผักปลังค่ะผักปลังยอดแดงค่ะ ดีกับ ลำไส้
ครับผักตรงเครื่องมีนะครับจะบองจะบองนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่รับได้ไหม
เอาเดินตรงมาตลาดนะมีปลาปล่อยนะ
ใครจะผมที่เลย สิบบาทสิบบาทเลยพี่ผักสิบบาทเลย
รับอะไรดีจ้าผักทรงเครื่องสามรสอร่อยๆกันเลยนะจ๊ะ
หวานเนี่ย บุญแล้วอะ
น้ำมาแล้วนะจ๊ะน้ำมาจ้า
กระบองกระบองนะจ๊ะของทรงเครื่องสามรสอร่อยกันเลย ของทรงเครื่องนะจ๊ะ ปรุงกันเลยอร่อยๆนะจ๊ะ
เดี๋ยวรับอะไรดีจ๊ะ
ประพรมน้ำค่ะ
หวานหวานเลยจ้ะ
สดเลยจ้า
รับอะไรเลือกเลย
วันนี้แม่ค้าสวยใจนะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้จ้ะ
บอกว่าให้พาเหรอ
เลือกมันเลย
กับละสิบค่ะ เดี๋ยวแถมผักปังยอดเล็กให้นะคะ
อ๋อนั่นก็คือปังเหมือนกันเหรอ
ถูกใจไหมคะแม่ค้าแถมค่ะ ขอบคุณนะคะอุตส่าห์เดินทางมาไกล
ก็ยังบอกเออเดี๋ยวต้องมาหาเจ๊ ยังไงต้องมีแน่ๆเนี่ย
ขอบคุณค่ะที่คิด
รับอะไรมา
สามกรัมสุดท้ายแล้วนะคะผักปลังค่ะ
แม่ค้าเหรียญได้ไหม
ได้จ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ผักปลังก็หมดแล้วนะคะ เป็นมะระของตาเชิญนะคะตาเชิญ เอามา ฝากขายค่ะ ผักของเราก็เหลืออยู่แค่ สองอย่างนะคะกระเพรากับ ดอกแคค่ะ
รับอะไรจ้าฝนตกตกแล้วจ้า รับอะไรไหม
เอาละค่ะ ร้านนี้ก็เป็นร้านสร้อยสแตนเลสแท้ของลุงรัฐค่ะ แล้วก็มีงานฝีมือด้วยนะคะ ใครสนใจก็สามารถแวะมาอุดหนุนได้เลยนะคะ อยู่หลังร้านของมานิดาเองค่ะ หน่อไม้ฝรั่งสดๆเลยค่ะ
เอาลงปลาปลาได้นะครับถุงละห้าสิบบาทนะทำบุญมาได้นะครับ ลงไปแพก็มีครับอาหารเม็ดนะกลางวัด
ขี้เหล็กสวยมากเลยค่ะ โอ้ย
ใส่ตู้ได้อย่างละยี่สิบบาทนะไปแพนะ
กำละสิบบาทนะคะ
จัดการได้เลยครับ
มะรุมก็ปอก
เอาเร็วๆช่วยพ่อหน่อยปลายังอยู่เยอะนะครับ
ขายสดๆเลยค่ะ
รับประกันความอ่อน
รับประกันความสด
เอาจับปลาได้นะครับถุงละห้าสิบบาท ทำบุญได้นะครับ
ที่นี่เน้นของสดนะคะ
ห้าสิบบาทนะทำบุญได้เลยครับ
ร้านนี้ก็ขาย ฝรั่งนะคะ น้ำเต้า มะละกอค่ะ ผักจากสวนนะคะ สดๆเลยค่ะ
กันนะจ๊ะ ถามได้นะคะ
ฝรั่งสีแดงค่ะ
เดี๋ยวเอายี่สิบบาทพอ เพราะว่ามันฝรั่งอะไรอะฝรั่ง อะไรนะเจ๊
ป้าหงมี่ค่ะ
อร่อยนะหวานหวาน
ลองชิมดูก่อนได้ค่ะ มีเฉาะให้ชิมนะคะ
ทำบุญได้นะครับแต่ปลาได้นะถุงละห้าสิบบาทนะทำบุญได้เลยครับ แต่ปลาได้นะครับถุงละห้าสิบบาทนะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ